สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Culture Hub ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ วัฒนธรรมการขับขี่และเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Honda Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย กิกะลิตรรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของรถทัวริงระดับตำนานจาก Honda Honda Goldwing ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยรุ่น จี แอล หนึ่งพัน ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี และได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของรถทัวริงระดับพรีเมียมที่มีความหรูหราและสมรรถนะสูง ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้เปิดตัว Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย กิกะลิตรรุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี โดยมีการปรับปรุงและอัปเกรดหลายด้าน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของนักขับขี่ในปัจจุบัน เริ่มจากเครื่องยนต์ Honda Goldwing สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หก สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องกับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ด้วยการเพิ่ม โอ สอง เซนเซอร์ และปรับเซตกล่อง อี ซี ยู ใหม่ทั้งในรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ ดี ซี ที ระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch Transmission ดี ซี ที เจ็ด สปีดทำงานโดยอัตโนมัติพร้อมระบบควบคุมความเร็วต่ำพิเศษ หรือ Walking และระบบคันเร่งไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมแรงบิด Honda Selectable Torque Control เอช เอส ที ซี ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวล ด้านการออกแบบ Honda ได้เพิ่มฟังก์ชัน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วใหม่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และระบบเสียงคุณภาพสูงลำโพงใหม่ที่ให้เสียงดีขึ้นขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง และช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี สอง ช่อง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และระบบเบรก เอ บี เอส เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ และเพิ่มฟีเจอร์ลดเสียงเพลงให้อัตโนมัติเมื่อทำการพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านอุปกรณ์วิทยุสื่อสาร สำหรับราคาของ Honda Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย กิกะลิตรรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทอย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการปรับแต่งต่างๆ สรุปแล้ว Honda Goldwing หนึ่งพันแปดร้อย กิกะลิตรรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหรา ที่ตอบสนองความต้องการของนักขับขี่ที่ต้องการความสะดวกสบายและสมรรถนะสูงในการเดินทางระยะไกล ขอบคุณที่รับชมช่อง Bike Culture Hub หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์ใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ